การวินิจฉัยศัตรูพืชและอาการผิดปกติของพืชในระดับพื้นที่นั้น เป็นภารกิจของนักส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ครับที่มีความจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับโรคแมลงศัตรูพืชของพืชเศรษฐกิจที่ปลูกในพื้นที่ของตัวเองและสามารถวินิจฉัยได้เบื้องต้นนะครับโดยสามารถระบุสาเหตุในระดับของกลุ่มสาเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็ สามารถที่ให้คำแนะนำเบื้องต้นแก่เกษตรกรในเรื่องของการจัดการในเรื่องของโรคแมลงศัตรูพืชได้อย่างถูกต้องครับ สรุปแล้วการวินิจฉัยในระดับพื้นที่นั้นมีหลักการที่สำคัญอยู่หลายๆอย่างด้วยกันนะครับได้แก่การสังเกตอาการโดยละเอียด มองหาสิ่งบ่งชี้ตัดสาเหตุที่เป็นไปไม่ได้ออกพิจารณาสาเหตุที่เป็นไปได้ คุณลักษณะของหมอพืชในระดับพื้นที่นะครับต้องฟังให้มากซักให้เป็นสังเกตให้ถ้วนวิเคราะห์ให้ถูกต้อง หากนักส่งเสริมการเกษตรหรือหมอพืชในระดับพื้นที่นั้นวินิจฉัยไม่ได้นะครับ เก็บตัวอย่างด้วยภาพถ่ายที่ ชัดเจนนะครับหรือเก็บตัวอย่างของโรคพืชและนำส่งห้องปฏิบัติการให้ผู้เชี่ยวชาญในระดับกรมได้วินิจฉัยหาสาเหตุที่ถูกต้องให้นะครับ หลักการต่างๆเหล่านี้นะครับสิ่งที่ผมอยากฝากไว้เลยก็คือการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรในทุกระดับให้มีขีดความสามารถในการเป็นหมอพืชหรือ Plant Doctor นี่เป็นหลักการสำคัญนะครับนอกจากการถูกอบรมโดยกรมส่งเสริมการเกษตรการเรียนในหลักสูตรออนไลน์แล้วนะครับการพัฒนาตนเองด้วยการขอคำแนะนำจากผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญในระดับกรมหรือ ในระดับจังหวัดที่เราพัฒนาไปแล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องทำและสิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือเมื่อผู้ที่ผ่านหลักสูตรต่างๆของกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วอยากจะช่วยกันขยายผลโดยเฉพาะการสร้างหมอพืชในระดับชุมชนอันนี้เป็นหลักการที่สำคัญครับก็คือการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรต่างๆในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ทางการเกษตรของการส่งเสริมการเกษตรของเรานั้นให้มีขีดความสามารถในการเป็นหมอพืชระดับชุมชนซึ่งคนเหล่านี้เมื่อถูกพัฒนาแล้วก็จะเป็นผู้ที่มีขีดความสามารถในการวินิจฉัยหาสาเหตุโรคพืชได้ให้คำแนะนำแก่พี่น้องเกษตรกรได้ในเบื้องต้นหรือวินิจฉัยได้เบื้องต้นให้คำแนะนำเบื้องต้นได้ก็จะทำให้การส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ในเรื่องของหลักอารักขาพืชนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ